คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียน น. เกาะตะข่าย
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า นะครับ อยู่ในส่วนของเกมยิงปลาครับ เกมยิงปลาของค่ายเกมนะครับ spadegaming เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยงบผม หนึ่งพัน บาทครับ วันนี้จะไปที่ห้องจูเนียร์กันครับ ไปดูกันอีกทีครับ ย้ำมันเข้าไปครับ งบผม หนึ่งพัน บาท อยู่ด้านขวามุมล่างนี้นะ มาดูกันครับ เราเริ่มกันที่สามบาท สี่บาทครับ ไปครับ
เจ้าคู่ควร
นั่น มาแล้วครับ สี่บาทครับ ขอสักทีตุ้ม เออ นะ เท่าไหร่อ่ะ ร้อยยี่สิบ โอ้โห งบ หนึ่งพัน ได้ ร้อยยี่สิบ นะ อ่า ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร จะมีดีให้เราหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ความไร้ที่สุดจากองค์ราชา
อ่างบผม หนึ่งพัน บาท
ความไร้ที่สุดจากองค์ราชา
ไปครับ ไปเรื่อยๆ ยิงค้อนอ่าค้อนมาอีกแล้วครับ
เจ้าคู่ควร
แฮมเมอร์ เอาอีกทีนะ เนี่ยเยอะๆเนี่ย เอาตุ้ม
สายฟ้าจงลงมา
อ๋อเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ อ้าว ต้องแบบนี้นะ มันต้องแบบนี้ โห ผมมันต้องแบบนี้ ไม่ตายนะ ไม่ตาย ฉลามน้อยไม่ตาย
เจ้า
เอามาอีกแล้ว
คู่ควร
เอาทีดิ เท่าไหร่ ตุ้ม เร็วๆดิ เอา
สายฟ้าจงลงมา
โอ้โถ รอช้าอยู่จะ อ้า มากขึ้นเรื่อยๆนะ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปต่อครับ ไม่ตายเลยนะ
เจ้าคู่ควร
อ๋อ ไม่ได้ ไม่ใช่เราแล้ว ไม่ใช่เราแล้ว
อายุเฟอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
เอา ได้ฟรีหกสิบนัดครับ ของก็ดีจริงๆครับ ไปเลย ไปเลยครับ ไป ก็ยิงให้เจ็บสิครับ
ยากกันเลย
หมดไหม
ยิงเข้าเป้า
หมดครับ
เจ้า
อ่า นี่ครับไปครับ
คู่ควร
ไปต่อได้นะ ห้าร้อย นี่ครับ ยิงยิงเข้าไปครับ ยิงเข้าไป นี่ครับ ร้อยหกสิบบาท ร้อยหกสิบบาทจริงๆนะ ได้บวกมาเนี่ย ห้าร้อยกว่านี่ก็ถือว่าได้นะ นะครับ นี่ถือว่าบวกนะ ลงทุน เราคิดว่าเราลงทุน หนึ่งพัน บาท เราบวกมาแล้วครับ ครึ่งหนึ่งของทุนนะ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับ เป็นผมเหรอ ผมถอนครับ โอเค วันนี้ใครอยากไปต่อไปนะครับ ไปได้นะครับ วันนี้ตัวช่วยผมได้แต่ค้อนอย่างเดียวเลย ไม่ได้วงล้อกันเลย ไม่ได้ลุ้นนะ นะครับไม่ได้ลุ้นอะไรแบบสนุกสนุกเหมือนแบบตอนมังกรมานะวันนี้บวกแล้วห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับโอเคกดถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ